รายการนี้ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนและพันธมิตรของพันธกิจจอยซ์ ไมเออร์
รู้ไหมไม่มีทางที่จะมากพอไม่มีทางที่เราจะทำได้มากพอจะไม่มีทางทำได้ด้วยแต่เพราะพระองค์ทรงมีมากเกินพอ สดุดีบทที่แปดสิบหกข้อสองดาวิดพูดประโยคนี้ที่ฉันเขียนไว้ข้างๆว่าดีมาก ขอทรงคุ้มครองชีวิตข้าพระองค์ไว้เพราะข้าพระองค์เป็นผู้จงรักภักดีชายคนนี้คือคนที่ฆ่าคนอื่นและล่วงประเวณีด้วย แต่เขาบอกว่าข้าพระองค์เป็นผู้จงรักภักดี คือ นี่พูดจริงๆเหรอเนี่ย แต่คุณรู้ไหมว่าตรงนี้บอกอะไรกับฉันเขาเข้าใจฤทธิเดช ของการยกโทษบาป เขาเข้าใจฤทธิเดชของพระเจ้า กับสิ่งที่พระองค์ได้ทำเพื่อเขา แล้วเขาก็ก้าวผ่านเรื่องนั้นไป มีคนบางคนที่นี่หรือที่กำลังชมอยู่ในตอนนี้ที่คุณต้องทิ้งเรื่องบางเรื่องไปได้แล้ว คุณต้องทิ้งใครบางคนไว้ข้างหลังคุณต้องทิ้งเรื่องราวในอดีตไว้ข้างหลังได้แล้ว มาค่ะฉันเทศดีนะ ฉันไม่ได้สอนเรื่องที่ฉันไม่เคยเจอกับตัวเองมาก่อนในชีวิตฉันไม่ได้แต่งคำพยานขึ้นมาเองแต่เป็นประสบการณ์จริง ฉันรู้ฉันรู้ว่าถ้อยคำของพระเจ้าเป็นจริง ฉันรู้ดีเพราะฉันเคยเห็นมันเป็นจริงมาแล้วในชีวิตของฉัน ซึ่งฉันก็รู้ด้วยว่าต้องมีการรอคอย และถูกทดสอบ บางครั้งก็ยังมีความสงสัย รวมทั้งความรู้สึกต่างๆที่ทำให้มันยากขึ้นไปอีก แต่ฉันก็ยังรู้ฉันรู้และฉันรู้ว่าคุณทำได้ไม่ว่าพระเจ้าจะบอกให้คุณทำอะไรเพราะพระองค์จะไม่บอกให้คุณทำสิ่งที่เกินกำลังของคุณแน่นอน ขอทรงคุ้มครองชีวิตข้าพระองค์ไว้เพราะข้าพระองค์เป็นผู้จงรักภักดี ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ขอทรงช่วยผู้รับใช้ของพระองค์ผู้วางใจในพระองค์ให้รอดพึ่งพาและวางใจในพระองค์ถวายทั้งหมดและจ้องมองที่พระองค์อย่างไม่ไหวหวั่นปราศจากความกลัวและความสงสัย มีความกลัวบางอย่างที่เราต้องเจอ คุณต้องชอบแน่ๆ บางเรื่องคุณอาจจะคิดไม่ถึงเลยก็ได้รู้ไหมความกลัวอย่างหนึ่งที่เราต้องเจอคือเรากลัวที่จะไม่ได้อะไรอย่างที่เราอยากได้ ใช่ไหมคะลองคิดดู บางคนอาจจะคิดว่าคุณเป็นคนโสดที่คิดว่าฉันอยากแต่งงาน ฉันว่าฉันคงไม่มีความสุขแน่ถ้าไม่ได้แต่ง แต่ ขณะที่คนที่แต่งงานแล้วก็อาจจะคิดว่าฉันคงไม่มีความสุขอีกแล้ว อย่างเดียวที่คุณจะมีความสุขได้ก็คือมีความสุขกับพระเจ้า จริงอยู่เรื่องดีๆก็มีให้เห็นอยู่บ้างแต่ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อไหร่ที่คุณกลัวว่าจะไม่ได้อย่างที่ตัวเองต้องการ คุณก็จะเริ่มทำด้วยกำลังของตัวเอง นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของปัญหา ฉันเดินวนเวียนรอบภูเขาลูกนั้นอยู่หลายปีฉันตั้งใจแน่วแน่ ว่าจะไม่พึ่งพาใครเลยมุ่งมั่นมาก ถ้าพระเจ้าไม่ทำฉันก็จะทำเอง ฉันผิดหวังแบบสุดๆ โอ้พระเจ้าลูกไม่ชอบในสิ่งที่เดฟทำเลยลูกพยายามมากๆที่จะเปลี่ยนเขา แต่ก็ไม่เคยได้ผลเลย นอกจากนั้นฉันก็มีลูกชายที่เหมือนฉันมากและฉันก็ไม่ชอบเขาเลยแล้วฉันก็ ใช่ไหมคุณหัวเราะฉันแต่คุณก็มีลูกที่คุณไม่ได้ปลื้มเท่าไหร่ จริงไหมล่ะ ฉันไม่เคยคิดเลยว่าเขาเป็นคนตั้งใจแน่วแน่เหมือนฉันความต้องการของเราสองคนก็เลยมักจะปะทะกันบ่อยๆตอนนี้เขาเป็นหัวหน้าดูแลพันธกิจระดับโลกงานพันธกิจทุกอย่างที่เราทำเขามีส่วนร่วมกับทุกโครงการไม่ทางใดก็ทางหนึ่งฉะนั้นอย่าเพิ่งถอดใจกับลูกของคุณเร็วเกินไป ฉันกลัวจะไม่ได้อย่างที่อยากได้นี่นาถ้าคุณไม่ได้ก็หมายความว่านั่นไม่ใช่สิ่งที่คุณควรมี คือถ้าพระเจ้าไม่ประทานให้ยังไงคุณก็ไม่ได้หรอกค่ะ เอาล่ะอับราฮัมกับนางซาราก็ทำมาแล้วพวกเขารอพระสัญญาของพระเจ้าไม่ไหวก็เลยมีความคิดดีๆฉันเองก็ถนัดเรื่องความคิดดีๆเหมือนกัน นางซาราบอกว่าฉันจะให้คนใช้ของฉันนางฮากาเป็นภรรยาคนที่สองของท่านมันเป็นความคิดที่โง่เขลาสุดๆไม่มีใครยอมให้สามีมีภรรยาอีกคนหรอกค่ะ แน่นอนพอเธอตั้งครรภ์ก็เริ่มทำตัวไม่น่ารัก และจากนั้นนางซาราก็เลยโทษว่าเป็นความผิดของอับราฮัม ในพระคัมภีร์ก็มีเรื่องตลกอยู่เหมือนกันนะ คุณรู้หรือเปล่าว่าพระเยซูไม่ได้อยากถูกตรึงบนไม้กางเขน ไม่จำเป็นว่าคุณต้องอยากทำทุกอย่างที่ทำ เมื่อไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมาฉันเทศนาในหัวข้อพลังแห่งการยับยั้งชั่งใจ ฉันพูดถึงการยับยั้งชั่งใจ ที่พระเยซูเคยใช้ เพื่อให้พระองค์ทรงถ่อมใจลง ตอนที่ถูกคนถ่มน้ำลายใส่ และถูกล้อเลียน ตอนที่ทรงอยู่ในสวนเกเสมนี ที่มีทหารเข้ามาหาพระองค์แล้วเปโตรก็เอา ดาบออกมาฟันหูทหารคนหนึ่ง ฉันเดาว่าพระองค์ก็คงหยิบหูมาต่อให้เขาไม่รู้นะ แล้วพระองค์ก็บอกเปโตรว่าเปโตรเจ้าทำอะไรเจ้าไม่รู้เหรอว่าถ้าเราต้องการ เราสามารถเรียก กองทัพทูตสวรรค์ กองทัพทูตสวรรค์ ถ้าคุณลองคำนวณดูจะมีทูตสวรรค์มากถึง เจ็ดหมื่นสองพัน องค์เลยทีเดียวถ้าเราขอพระเจ้าก็จะส่งมาให้ ซึ่งจริงๆแล้วคือพระเจ้าในพระคริสต์ที่ทำให้เราคืนดีกับพระองค์ ฉะนั้นไม่ใช่แค่พระเยซูที่ทรงทำเพื่อเราแต่เป็นพระเจ้าเอง ที่ทรงทำเพื่อเรา แล้วคุณจะคิดว่าพระเจ้าไม่รักคุณได้ยังไงเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ มาสิ้นพระชนเพื่อคุณ แต่ความมีวินัยความยับยั้งชั่งใจและความถ่อมตนที่ทรงแสดงให้เห็น ตอนที่ทรงอธิษฐานในสวนเกเสมนี พระองค์ทรงแยกออกไปส่วนตัวไม่ใช่แค่ครั้งเดียวไม่ใช่สองครั้งแต่สามครั้งที่พระองค์อธิษฐานเหมือนเดิมสามครั้ง พระบิดาถ้าเป็นได้ขอให้ถ้วยนี้เลื่อนพ้นจากข้าพระองค์เถิด แต่ขอให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ไม่ใช่ข้าพระองค์ ไม่ใช่หนึ่งหรือสองแต่สามครั้งที่อธิษฐานแบบนั้นฉันคิดว่าพระองค์ไม่ได้อยากจะทำในสิ่งที่ พระองค์ต้องทำเลย ฉันบอกเลยว่าไม่จำเป็นว่าเราต้องอยากทำทุกอย่างที่พระเจ้าบอกให้เราทำ ตอนที่พ่อแม่ของฉันแก่ตัวลง จนพวกเขาไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้แล้วพระเจ้าก็ตรัสในใจฉันให้ย้ายพวกเขาเข้าไปอยู่ในเมืองเดียวกันซื้อบ้านให้พวกเขาและดูแลพวกเขาจนกว่าจะจากโลกนี้ไป <coughs> ตอนแรกฉันสาปแช่งเลยฉันคิดว่านั่นซาตานแน่ๆ ฉันคิดว่าไม่มีทางที่พระเจ้าจะให้ฉันทำอะไรแบบนั้นแน่ คุณจะประหลาดใจกับบางเรื่องที่พระองค์ขอให้คุณทำ สรุปสั้นๆทุกอย่างกลายเป็นคำพยานที่ใช้เวลาถึงสามปีแต่พ่อของฉันก็ได้รับความรอด ฉันทำพิธีบัพติศมาให้เขาวันนี้เขาอยู่บนสวรรค์กำลังร้องวู้ ชายคนเดียวกันที่ทำร้ายฉันบอกว่าฉันไม่มีทางทำอะไรสำเร็จ พระเจ้าของเรายอดเยี่ยมมากจริงๆเลย แต่แต่ว่าเราต้องทำด้วยวิธีการของพระองค์ อย่ากลัวเลยว่าเราจะไม่ได้อย่างที่ใจอยากได้บอกพระเจ้าว่าลูกไม่เอาอย่างที่ใจอยากได้นอกจากว่าพระองค์อยากให้ลูกได้สิ่งนั้น มาค่ะฝึกเปลี่ยนวิธีอธิษฐานเป็นแบบอื่นบ้าง เลิกพยายามให้พระเจ้าประทานทุกอย่างที่คุณอยากได้จงปิติยินดีในพระยาเวห์และพระองค์จะประทานตามใจปรารถนาของท่าน อาเมนไหม ความกลัวอีกอย่างหนึ่งก็คือความกลัวความล้มเหลว ก็คือกลัวความไม่สมบูรณ์แบบ เราอยากให้เราดูดีในสายตาของคนอื่น ยังไงทุกคนก็ต้องทำผิดพลาด เสมอ คุณจะไม่ล้มเหลวถ้าคุณเลิกพยายาม ความล้มเหลวคือคุณยอมแพ้คุณวางมือ คุณไม่พยายามแล้ว ยังไงคุณก็จะทำผิดพลาด ซึ่งคุณต้องทำใจให้สบายกับความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง เรื่องนี้อาจจะฟังดูแปลกๆ เมื่อหลายปีที่แล้วพระเจ้าตรัสกับฉันว่าเราอนุญาตให้เจ้าทำพลาดได้นะ นั่นไม่ได้แปลว่าพระองค์เปิดทางให้ฉันทำบาป แต่พระองค์กำลังสอนฉันว่าเราไม่ได้คาดหวังว่าเจ้าต้องสมบูรณ์แบบ เพราะถ้าฉันสมบูรณ์แบบฉันก็คงไม่ต้องการพระเยซูคุณเองก็เหมือนกัน แล้วทำไมเราต้องกดดันตัวเองด้วย คุณมีพระเยซูเพราะคุณทำทุกอย่างให้ถูกต้องไม่ได้ คุณมีพระเยซูคุณมีพระนามของพระองค์เมื่อคุณอธิษฐานเพราะว่าคุณไม่คู่ควรกับสิ่งที่คุณทูลขอให้พระเจ้าทำเพื่อคุณ เวลาเราอธิษฐานในพระนามของพระเยซูในฉบับขยายความบอกว่าเรากำลังนำเสนอทุกสิ่งที่พระเยซูเป็นต่อพระเจ้า โอ้ดีมากเลยค่ะ ลูกขอให้พระองค์ทำสิ่งนี้ในพระนามของพระเยซูซึ่งถ้ามันชัดเจนในพระคัมภีร์ว่าเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าคุณก็ไม่จำเป็นต้องพูดว่าถ้าเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าแต่ถ้าเรื่องนั้นไม่ชัดเจน พระเจ้าลูกอยากแต่งงานกับคนนั้น คุณก็ควรจะบอกว่าถ้านั่นเป็นน้ำพระทัยของพระองค์ เพราะคุณอาจจะคิดว่าคุณอยากแต่งงานกับเขาแต่จริงๆไม่ควรเลย เดฟกับฉันออกเดทกันห้าครั้งแล้วเราก็แต่งงานกันและฉันพูดบ่อยๆว่าฉันต้องรีบแต่งงานกับเขาก่อนที่เขาจะรู้ความจริงว่าฉันเป็นยังไง แต่ฉันก็มีค่าคู่ควรใช่ไหมที่รัก เขาไม่ยอมตอบอะไรเลย โอ้ในช่วงปีแรกๆไม่ง่ายเลย หลังจากแต่งงานได้สามอาทิตย์เขามองหน้าฉันแล้วถามว่าคุณเป็นอะไรเนี่ย ฉันคิดว่าฉันคิดว่าคนอื่นต่างหากที่เป็นปัญหา ฉันคิดว่าถ้าทุกคนทำอย่างที่ฉันอยากให้ทำทุกอย่างก็ไม่มีปัญหา เพราะอย่างนี้เองพระเจ้าเรียกฉันให้มาเป็นนักเทศน์ ทำใจให้สบายกับความไม่สมบูรณ์แบบ มีสาวกแค่คนเดียวจากสิบสองคนที่เดินออกมาจากเรือ อีกสิบเอ็ดคนกลัว สุดท้ายเปโตรก็ค่อยๆจมลงแต่อย่างน้อยเขาก็ได้ลองดู อย่างน้อยเขาก็ได้ลองฉันอยากจะบอกว่าพระเจ้าอยากให้คุณลองถึงแม้ว่ามันจะล้มเหลวแต่ก็ยังดีกว่าไม่ลองทำอะไรเลย ได้ยินไหมคะ พระเจ้าอยากให้คุณลองถึงแม้จะล้มเหลวแต่ก็ยังดีกว่าไม่ลองทำอะไรเลย แต่เรากลัวเกินไปว่าจะล้มเหลวกลัวว่าคนจะคิดยังไงกับเรา ซึ่งทำให้เรามาถึง ความกลัวอีกอย่างหนึ่ง คือกลัวมนุษย์ <laughs> พระเจ้าเมตตาด้วยคุณจะไม่มีทางยอมทิ้งพวกเขาไว้ข้างหลังถ้าคุณยังกลัวเขา มาร์กาเร็ต แทชเชอร์บอกไว้ว่าถ้าคุณใช้ชีวิตในแบบที่ทุกคนต้องชอบ ให้คุณเตรียมตัวไว้เลยว่าคุณต้องยอมอลุ่มอล่วยกับทุกเรื่องทุกเวลาและสุดท้ายคุณจะไม่ได้อะไรเลย ฉันจะพูดอีกครั้งนะคะ ถ้าคุณใช้ชีวิตในแบบที่ทุกคนต้องชอบคุณ ให้คุณเตรียมตัวไว้เลยว่าคุณต้องยอมอลุ่มอล่วยกับทุกเรื่องทุกเวลาเพราะนั่นเป็นวิธีเดียวที่ทุกคนจะชอบคุณ คือคุณยอมลดคุณค่าศีลธรรมของตัวเองให้ลงมาเท่ากับเขา ถ้าพระเจ้าทรงอยู่ฝ่ายฉันใครจะทำอะไรฉันได้ กิจการบทที่ห้าข้อยี่สิบเก้า เปโตรกับสาวกคนอื่นถูกสั่ง ให้เลิกสั่งสอนโดยออกชื่อนี้ ไม่อย่างนั้นเราจะโบยเจ้าจับเจ้าไปขังไว้ในคุกแต่เขาตอบว่าเราจำเป็นต้องเชื่อฟังพระเจ้ามากกว่ามนุษย์ เราจำเป็นต้องเชื่อฟังพระเจ้ามากกว่ามนุษย์ ฉันหวังและอธิษฐานว่าถ้าฉันจะถูกข่มเหง ก็ยังดีกว่าให้ฉันปฏิเสธพระคริสต์ฉันอธิษฐานตลอดเวลาว่าถ้ามันเกิดขึ้นกับฉันพระเจ้าโปรดให้ลูกมีความกล้าที่จะไม่มีทางปฏิเสธพระองค์ อาเมนไหม กาลาเทียบทที่หนึ่งข้อสิบฉันชอบมากอาจารย์เปาโลบอกว่าบัดนี้ข้าพเจ้ากำลังแสวงหาการยอมรับจากมนุษย์หรือจากพระเจ้า เราน่าจะลองหยุดตรงนี้ แล้วถามตัวเองแบบนั้นบ้าง คุณพยายามให้คนอื่นยอมรับคุณหรือเปล่าหรือพยายามเป็นที่ยอมรับจากบนสวรรค์ ฉันทำเพื่อเอาใจพระเจ้าหรือเอาใจมนุษย์เรามาดูว่าเปโตรพูดว่ายังไงถ้าข้าพเจ้ากำลังเอาใจมนุษย์อยู่ข้าพเจ้าก็ไม่ใช่ผู้รับใช้ของพระเยซูคริสต์ เขากำลังบอกอะไรเราถ้าข้าพเจ้าเป็นคนเอาใจมนุษย์ชีวิตนี้คงไม่เป็นไปตามที่ถูกกำหนดไว้ คุณต้องพร้อมยอมรับว่าไม่ใช่ทุกคนจะชอบคุณ มีสถิติบอกว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรจะมีคน สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะไม่ชอบคุณ คุณควรมีความคิดแบบว่าถ้าเธอไม่ชอบฉันเธอนั่นแหละที่พลาดไปแล้ว ตอนที่ฉันเริ่มมาทำงานนี้ฉันเป็นคนชอบเอาใจมนุษย์และฉันก็กังวลว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับฉัน โอ้ถ้ามีใครลุกขึ้นเดินออกไป ฉันว่าเขาจะคิดว่าคำเทศของฉันแย่ฉันคิดว่าเขาคงไม่ชอบฉันแน่แล้วฉันจะกลับไปที่บ้านแล้วทรมานตัวเองทั้งคืนคุณเคยทรมานตัวเองทั้งวันไหมหรือใช้เวลา สองสาม วันเอาแต่คิดว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับคุณ จนฉันเจอเหตุการณ์ที่ช่วยเปิดตาฉันในคืนหนึ่งมีผู้หญิงคนหนึ่งมาร่วมประชุมเธอนั่งแถวที่สองฉันเทศไปได้ประมาณห้านาทีแล้วเธอก็ลุกขึ้นเดินออกไป ฉันทุกข์ใจมากตลอดทั้งคืนนั้น จนวันรุ่งขึ้นมีคนมาบอกฉันว่าเพื่อนของฉันอยากให้ฉันมาบอกคุณว่าเขาขอโทษที่เมื่อคืนต้องรีบกลับไปก่อน เธอต้องรีบไปทำงานแต่เธอชอบคุณมาก เธอยอมขับรถมาไกลถึงที่นี่เพื่อแค่ได้ฟังคุณเทศนาแค่ห้านาที นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเวลาเราฟังคำโกหกของมารซาตานมันคอยโน้มน้าวเราว่าคนอื่นไม่ชอบเราทั้งที่ความจริงแล้วไม่ใช่เลย ยอห์นบทที่สิบสองข้อสี่สิบสองถึงสี่สิบสาม อย่างไรก็ดี แม้แต่ในพวกเจ้าหน้าที่เองก็มีหลายคนวางใจในพระองค์แต่พวกเขาไม่ยอมรับพระองค์อย่างเปิดเผยเพราะกลัวพวกฟาริสีเขากลัวว่าจะถูกขับไล่ออกจากธรรมศาลา ไม่รู้ว่ามีกี่คนที่ เพราะความกลัวทำให้คุณถูกเชิญออกจากโบสถ์ คุณถอยหลังจากการเป็น คริสเตียนเต็มตัว บางทีคุณอาจเลือกที่จะอยู่ในทางศาสนาเหมือนคนอื่นๆแบบไม่เคร่งครัดเกินไป ตอนที่ฉันรับบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ฉันถูกเชิญให้ออกจากโบสถ์ เขาให้ฉันเลือกว่าถ้าฉันไม่หยุดพูดเรื่องนี้ก็ออกไปเลย การหยุดพูดไม่ใช่ตัวเลือกของฉันในตอนนั้น ฉันยอมรับว่า ไม่ใช่ทุกเรื่องที่ฉันทำจะเป็นเรื่องฉลาดแต่ฉันมีใจที่ถูกต้อง และพระเจ้าทรงรู้ดี เราทุกคนมีหลายอย่างที่ต้องแก้ไขในชีวิตที่พระเจ้าจะเป็นผู้แก้แต่ถ้าคุณมีหัวใจที่ถูกต้องถ้าคุณรักพระเจ้า แค่รักพระองค์เท่านั้นบอกพระองค์วันละร้อยครั้งว่าลูกรักพระองค์ ความกลัวเรื่องนี้ก็ใหญ่เหมือนกัน กลัวว่าเราจะทำได้ไม่มากพอ คุณเคยรู้สึกแบบนั้นไหมถึงคุณจะอ่านพระคัมภีร์มากแค่ไหนคุณก็ยังรู้สึกว่ายังอ่านมันไม่พอ ไม่ว่าคุณจะอธิษฐานนานแค่ไหนคุณก็ยังคิดว่าคุณอธิษฐานไม่นานพอ คุณยังอธิษฐานไม่ถูกต้องไม่ว่าคุณจะรับใช้ในส่วนไหนก็ตามคุณก็ยังทำไม่มากพอ ครั้งหนึ่งเราเคยทำแบบทดสอบในออฟฟิศของเราว่าถ้าคุณจะถามอะไรก็ได้กับพระเยซูคุณจะถามว่าอะไรรู้ไหมว่าคำตอบนั้นคืออะไรมีคนถามแบบนี้ว่าคือฉันอยากรู้ว่าทำแค่ไหนถึงจะมากพอ มีใครเข้าใจที่ฉันพูดไหม เรามักจะรู้สึกว่าไม่ว่าเราจะทำมากแค่ไหนมันก็ยังไม่มากพอ เราต้องทำมากกว่านี้ ฉันมีคำตอบให้คุณค่ะ เลิกนับได้แล้ว ฉันเคยนับทุกอย่าง ฉันเคยนับว่าในคืนนี้มีคนมาร่วมประชุมกี่คน มีนี่เท่าไหร่ มีนั่นเท่าไหร่ มีโน่นเท่าไหร่ ฉันอธิษฐานกี่ชั่วโมง ฉันอธิษฐานสามสิบนาที อ่านพระคัมภีร์สี่สิบห้านาที ครั้งหนึ่งเรามีนักอธิษฐานที่เข้มแข็งมากมาที่โบสถ์ของเรา เวลาเธอพูดนั้นมีพลังมาก เธอเล่าให้ฟังว่าทุกเช้าที่เธอตื่นขึ้นมา เธออธิษฐานตั้งแต่ตีห้าจนถึงเก้าโมง ฉันคิดในใจว่านั่นไงคำตอบอยู่ตรงนั้นแล้ว เราต้องอธิษฐานวันละสี่ชั่วโมงถึงจะเป็นแบบเธอได้ ด้วยความโง่ของฉัน ฉันก็เลยบอกกับครอบครัวของฉันว่า ทุกๆเช้าฉันจะอธิษฐานสี่ชั่วโมงนะ ฉันจะขังตัวเองอยู่ในห้อง ห้ามเคาะประตู ห้ามรบกวน ตั้งแต่วันนี้ไปฉันจะอธิษฐานทุกวันวันละสี่ชั่วโมง พอฉันเข้าไปในห้อง ได้ประมาณห้านาทีฉันก็อธิษฐานทุกเรื่องเท่าที่คิดได้ไปทั้งหมดสามรอบแล้ว ฉันอธิษฐานแค่ห้านาที ส่วนเวลาที่เหลือฉันก็นอน คุณอย่าตัดสินใจทำอะไรเพราะเห็นว่าคนอื่นเขาทำ แต่ถึงคุณจะทำ มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ทำให้คุณเป็นคนมีพลังขึ้นมาได้ สิ่งที่จะทำให้คุณมีพลังคือการที่คุณทำสิ่งที่พระเจ้าบอกให้คุณทำ ไม่ใช่สิ่งที่พระองค์บอกให้คนอื่นทำ ถ้าคุณเป็นแม่ลูกสามที่เลี้ยงลูกอย่างดีแล้ว แต่คุณพยายามไปเทศนาคุณก็เดินออกจากน้ำพระทัยของพระเจ้า อย่าพูดเด็ดขาดว่าฉันเป็นแค่แม่บ้าน เพราะมันเป็นงานที่หนักมาก ต้องอยู่แต่กับบ้านไม่ได้พูดคุยกับใครเลยนอกจากเด็กๆ สองสามขวบ ทำให้คุณประสาทเสียได้ กลัวว่าตัวเองยังทำไม่มากพอ เรามีคนมาเยี่ยมที่โบสถ์และเขาท้าทายให้เราอ่านพระคัมภีร์จบทั้งเล่มในทุกๆปี ศิษยาภิบาลของเราคิดว่าเป็นความคิดที่ดีก็เลยแจกตารางให้กับเรา เป็นคำแนะนำว่าเราต้องอ่านพระคัมภีร์ยังไงบ้างในแต่ละปี ฉันไม่ได้บอกนะว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดี แต่แรงจูงใจที่จะทำควรถูกต้อง ซึ่งของฉันไม่ถูกต้อง เพราะฉันไม่อยากเป็นคนเดียวที่ไม่ลุกขึ้น เวลาอาจารย์ถามว่าใครอ่านพระคัมภีร์จบแล้วบ้าง ฉันก็เลยเอาตารางที่ว่านี้ติดที่ตู้เย็น เพราะฉันอยากให้คนที่มาที่บ้านมาเห็นแล้วถามว่ามันคืออะไร ฉันจะได้บอกเขาว่าอ๋อทุกปีฉันจะอ่านพระคัมภีร์จนจบทั้งเล่มเขาจะได้ประทับใจทุกอย่างก็ไปได้ดีจนกระทั่งฉันเริ่มมีช่องว่างในตาราง เพราะฉันไม่ได้อ่านไปหลายวันเลย จนวันหนึ่งฉันตั้งใจว่าฉันจะอ่านให้ทันตามกำหนด ซึ่งฉันต้องอ่าน สามสิบห้าถึงสามสิบหก บทถึงจะทันฉันก็เลยอ่านจนจบแบบรวดเดียวเลย และพระเจ้าก็ตรัสกับฉันว่าอาลาจอยซ์วันนี้ได้บทเรียนอะไรบ้าง ใช่ไหมคะ ฉันคิดไม่ออกเลยแม้แต่เรื่องเดียว ฉันจำไม่ได้เลยแม้แต่เรื่องเดียวว่าฉันอ่านอะไรไปบ้าง พระเจ้าสอนฉันว่าเจ้าไม่รู้เหรอว่า เราอยากให้เจ้าอ่านแค่ข้อเดียว แล้วได้เรียนรู้บางอย่าง แทนที่จะอ่านสิบบทแต่ก็ไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย พระเจ้าไม่ได้ประทับใจกับจำนวนเลย แต่เราต้องเป็นเหมือนพระเยซูมากขึ้น พระองค์มักจะพูดเสมอเวลาที่พระองค์ทำการอัศจรรย์พระองค์จะบอกว่าอย่าบอกให้ใครรู้ เป็นฉันคงจะขึ้นป้ายไปแล้ว ครั้งหนึ่งดาวิดนับจำนวนชาวอิสราเอลเพื่อจะดูว่ามีทหารมากพอจะไปต่อสู้กับกองทัพ ฝ่ายตรงข้ามหรือเปล่า แต่พระเจ้าไม่สนพระทัยจึงได้สาปแช่ง พระองค์ไม่อยากให้เรานับอะไรเลย แล้วดูว่าเราทำมากพอแล้วหรือยังรู้ไหมไม่มีทางที่จะมากพอไม่มีทางที่เราจะทำได้มากพอจะไม่มีทางทำได้ด้วยแต่เพราะพระองค์ทรงมีมากเกินพอ มาค่ะ วันนี้หวังว่าจะมีใครรู้สึกดีขึ้น ความกลัวยังมีอีกหลายอย่างกลัวว่าจะขาด ฉันจะมีไม่พอพระเจ้าจะไม่ดูแลฉันแน่ ฮิบรูบทที่สิบสามข้อห้าถึงข้อหกฉบับขยายความกล่าวว่าท่านอย่าเป็นคนเห็นแก่เงิน จงพอใจในสิ่งที่ท่านมีอยู่อันนี้เรื่องสำคัญเลยใช่ไหม เพราะว่าพระองค์ได้ตรัสว่า เราจะไม่ละท่านหรือทอดทิ้งท่านเลย เพราะฉะนั้นเราอาจกล่าวด้วยความมั่นใจว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นพระผู้ช่วยของข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะไม่กลัว ฉันจะไม่กลัว